ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับกำลังมีคำถามว่า Alarm Code สิบเอ็ด ของระบบ Air vrf เนี่ย หมายถึงอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับผม ศูนย์เจ็ด สิบเอ็ด ศูนย์เจ็ด สิบเอ็ด แอร์หมายเลข เจ็ด มี Alarm Code สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม อ่า คราวนี้ Alarm Code สิบเอ็ด คืออะไร Alarm Code สิบเอ็ด ก็คือ Thermistor Inlet นั่นเองครับ Thermistor Inlet Thermistor Inlet คือตัวนี้นะครับ อ่า เป็นอุณหภูมิ return นั่นเอง Thermistor อุณหภูมิ return คราวนี้เราก็มาดูว่าเขามีการ connect สายไว้หรือยังนะครับ ก็พบว่ายังไม่มีการ connect สายไว้นะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นต้นเหตุนะครับ ที่ทำให้โชว์ Alarm Code สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม อ่า ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าสายเส้นนี้ขาดนะครับ ก็จะโชว์ Alarm Code สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับ ให้เราทำการนะครับ connect อ่า ให้เราทำการ connect นะครับ หลังจากนั้น Alarm Code สิบเอ็ด ก็จะหายไปนะครับ